ตราสัญลักษณ์ในพระราชพิธีมหามงคล อัญเชิญไว้บนยอดหลังคา ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาอย่างสง่างาม มีมังกรทองสองตัว เทิดพระปรมาภิไธยย่อพปร สร้างด้วยทองคำหนัก เก้าสิบเก้า บาท สื่อความหมายว่าชาวไทยเชื้อสายจีน เทิดทูนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรไว้เหนือเกล้า แผ่นป้ายหินใต้หลังคาซุ้ม จารึกนามซุ้มประตูพระราชทานจากรัชกาลที่เก้า ภาษาไทย อีกด้านจารึกลายพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เอ่ยพระนามเป็นอักษรจีนสี่ตัว เซิงโซ่อูเจียง หมายถึงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พร้อมพระนามาภิไธยสิรินธร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย